สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลย แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเชลซี คู่นี้เตะกันในคืนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรา ที่สนามโอลิมปิกรังเหย้าของเวสต์แฮมนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ พวกเขาพบกันมาแล้ว สาม นัด โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง เกม และเชลซีชนะถึง หนึ่ง เกมเช่นเดียวกัน โดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านไปชนะเชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของเวสต์แฮมครับ พวกเขาเอาชนะได้ ห้า เสมอ สอง และแพ้ถึง สิบสาม เกมเลยทีเดียว และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าเจ้าบ้าน พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ถึง สี่ เกมเลยทีเดียว โดยมีเกมที่น่าสนใจคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้สเปอร์ชนะไป สองประตูต่อศูนย์ ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนนะครับ พวกเขาชนะถึง สิบเอ็ด เสมอ สี่ และแพ้เพียง ห้า เกมเท่านั้น และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าทีมเยือนเขาชนะ ห้า นัดกันเลยทีเดียว และไม่แพ้ด้วย โดยมีเกมที่น่าสนใจคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการ เอฟ เอ คัพ คู่ระหว่าง เลสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซี ผลคือเลสเตอร์พ่ายไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และในคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาอยู่ที่ เชลซีต่อหนึ่งลูก หากดูจากฟอร์มนะครับ คู่นี้ค่อนข้างห่างชั้นกันเลยทีเดียว โดยเชลซี ห้า นัดหลังสุดชนะถึง ห้า เกม แต่เวสต์แฮมชนะได้เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง สี่ นัดรวด โดยเป็นการแพ้ถึง สาม นัดติดต่อกันในช่วง ห้า นัดหลังสุด บวกกับผลงานเชลซีตอนนี้ค่อนข้างดี จากเรทการต่อมา หนึ่ง ลูก เชื่อได้ว่าเชลซีสามารถทำได้ คู่นี้ขอฟันธงไปที่เชลซีครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองครับ โดยเกมที่น่าสนใจในวันนี้ผมขอเลือกไปที่สวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกคู่ระหว่างลูกาโน่พบกับบาเซิ่ล คู่นี้เตะกันในคืนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีตามเวลาบ้านเรา ที่สนามคอนเนเรโด รังเหย้าของลูกาโน่นั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ พวกเขาพบกันมาแล้ว ห้า นัด โดยลูกาโน่ไม่สามารถชนะได้ ทำได้เสมอ สอง และแพ้ถึง สาม เกมเลยทีเดียว วันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลูกาโน่เปิดบ้านพ่ายบาเซิลไป สามประตูต่อศูนย์ ในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของลูกาโน่ครับ พวกเขาเอาชนะได้ เจ็ด เสมอ หก และแพ้ถึง เจ็ด เกมเลยทีเดียว และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าเจ้าบ้าน พวกเขา สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้เพียงหนึ่งเกม ฟอร์มค่อนข้างดี โดยมีเกมที่น่าสนใจคือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการ สวิตเซอร์แลนด์ ซูเปอร์ลีก คู่ระหว่าง เอฟ ซี ชูริต พบกับลูกาโน่ คู่นี้ เอฟ ซี ชูริต เปิดบ้านชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง และแพ้ แปด เกม และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าทีมเยือนพวกเขา สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น ฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีก คู่ระหว่างบาเซิล เปิดบ้านรับการมาเยือน เอฟ ซี ชิยง คู่นี้บาเซิลชนะไป สองประตูต่อศูนย์ และในคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาอยู่ที่บาเซิลต่อครึ่งลูก สามนัดที่พบกันเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่ไม่สามารถเอาชนะบาเซิลได้เลยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอสองเกมและจากฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านที่เพิ่งเริ่มทำได้ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ใช่ในเวลานี้ที่จะสามารถเอาชนะบาเซิลได้ และในด้านของทีมเยือนบาเซิลทำได้ค่อนข้างดีจากเรทราคาการต่อมาครึ่งลูกเชื่อว่าบาเซิลชนะได้สายๆในคืนนี้ขอเชียร์ไปที่บาเซิลครับ เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สาม โดยความสนใจในวันนี้คือโครเอเชีย ดิวิชั่น หนึ่ง คู่ระหว่างโอซีเยคเปิดบ้านรับการมาเยือนริเยก้าคู่นี้เตะกันในคืนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา ตีสองห้านาทีในเวลาบ้านเรา ที่สนาม กาสกิ วี อาร์ ที หลังเหย้าของโอซีเยคนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้วห้านัดหลังสุดโดย โอซีเยคสามารถชนะได้สองเสมอหนึ่งและริเยก้าชนะได้สองนัดเลยทีเดียว โดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการ โครเอเชีย เอฟ เค ครับวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย ริเยก้าเปิดบ้านชนะโอซีเยคไปสามประตูต่อสอง ในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของชนะ สิบ เสมอ หก และแพ้เพียง สี่ เกมเท่านั้น และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า ชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย ฟอร์มค่อนข้างดี โดยมีเกมที่น่าสนใจคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายการโครเอเชีย ดิวิชั่น หนึ่ง เดนาโมซาเกร็บเปิดบ้านเสมอ โอริเชคไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในส่วนของสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนนะครับ ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า และหากดูสถิติแบบ ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าทีมเยือนพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ถึง สอง เกม ฟอร์มค่อนข้างเริ่มแย่แล้ว จึงเชื่อได้ว่านัดนี้โอซีเยคกับเรทราคาครึ่งลูกโอซีเยคสามารถทำได้ คืนนี้ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโอซีเยคครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ